สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ตอนบ่ายๆนะครับจะพาทุกท่านมาชมสวนหลังบ้านของเกษตรรั้วบ้านครับ วันนี้จะพาทุกท่าน มาชม รั้ว ดอกขจรของเรานะครับที่เราได้ลงมือลงแรง ทำไว้หลายเดือนแล้วนะครับมาดูว่าตอนนี้เขาเริ่มออกดอก ที่เราจะต้องชื่นชมครับตามไปดูเลยนะครับ นี่คือแนวรั้วของดอกขจรของเกษตรรั้วบ้านนะครับ เราปลูกไว้นะครับแล้วก็ทำ เสาให้เขาแล้วก็ต่อคางให้เขานะครับตอนนี้เขาเริ่มที่จะ ออกดอกแล้วนะครับเห็นไหมครับช่อดอกของเขา กำลังจะออกแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่า จะออกเยอะไหมครับ เมื่อเจอฝนเข้าไปนะครับแล้วเราก็เพิ่มปุ๋ยให้อีกหน่อยนะครับยอดอวบขึ้นนะครับ แล้วก็ แตกยอดใหม่ นะครับเถายาวขึ้นนะครับ ดอกแตกขึ้นมาใหม่นี้ก็จะ มีช่อดอกขึ้นมาด้วยนะครับเห็นไหมครับ เกษตรรั้วบ้านนะครับตั้งใจจะทำ รั้วดอกขจรนี้เป็นแนวรั้วคู่กับ กฐินริมรั้วครับ เมื่อดอกขจร ร่วงราไปนะครับ กฐินริมรั้วก็จะขึ้นมาแทนนะครับ แนวรั้วเห็นไหมครับ ถ้าเราทำ เสาแล้วก็ทำตะข่ายให้เขาสูงขึ้นเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะ เพิ่มพื้นที่ในการออกดอกมากขึ้นเท่านั้นนะครับ นี่คือดอกขจรครับหรือว่า ดอกสลิดนะครับ กิโล หนึ่งที่ตลาดนะครับเท่าที่เกษตรบ้านไปสืบมาดูหกสิบบาทครับหนึ่งกิโลนะครับ เราปลูกไว้เองครับ เราปลูกไว้แล้วก็ไว้รับประทานเองครับ แค่นี้เกษตรรั้วบ้านครอบครัวเล็กๆก็ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ นี่คือ กฐินริมรั้วแล้วก็ขจรริมรั้วนะครับของเกษตรรั้วบ้านชาแนลครับ ดอกขจรนะครับหรือต้นขจรหรือดอกสลิดนี่นะครับปลูกง่ายครับ เห็นไหมครับโคนของเขานะครับ เรา ลงดินไปลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดูแลให้น้ำหน่อยหนึ่งเป็นระยะระยะนะครับเขาก็จะ เลื้อยเป็นเถาขึ้นมานะครับ เราก็ทำค้างให้เขาเขาก็ขึ้นมานะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับใส่ตะข่ายให้เขาเขาก็จะ ไปตามตะข่ายแล้วก็จะ ออกดอกให้เราได้เต็มที่นะครับ ให้ปุ๋ยก็ธรรมดาครับ ปุ๋ยมูลวัวหมัก แล้วก็เอา เศษไม้ใบหญ้ามาลงครับ ง่ายๆครับ นี่คือ รั้วขจรของเกษตรในรั้วบ้านชาแนลครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลก็นำเรื่องราวทางการเกษตร ที่เกิดขึ้นรอบๆรั้วหลังบ้านลักษณะนี้มาฝากนะครับ สำหรับวันนี้เกษตรรั้วบ้านชาแนลก็ นำเสนอต้นขจรที่กำลังออกดอกเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ